สวัสดีครับ กับผมนายธนพล เภาพาด เลขที่เก้า วันนี้มานำเสนอหน่วยที่สาม ประเภทของระบบเครือข่าย เครือข่ายส่วนบุคคลหรือ แพน เป็นอุปกรณ์เครือข่ายใช้ส่วนบุคคล ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายในระยะใกล้ เช่น บลูทูธ ตัวอย่างเช่น การแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง พี ดี เอ กับเดสก์ท็อป โดยมีการ เอ้ย มี โดยมีระยะทางไม่เกิน หนึ่ง เมตร และอัต และมีอัตราการรับส่งข้อมูลความเร็วสูงมาก การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับเครื่อง พี ดี เอ เป็นต้น สอง ส่วนประกอบของเครือข่ายท้องถิ่น ระบบเครือข่ายท้องถิ่น เป็นระบบเครือข่ายที่รับรองรับการทำงานของโฮมคอมพิวเตอร์ ซึ่งอยู่ภายใต้ชั้นเดียวกัน มีลักษณะเป็นกลุ่มผู้ที่ใช้ที่อยู่ใกล้กัน หรือเป็นระบบเครือข่ายภายใต้ตึกเดียวกัน หรือภายในอาณา อาณาบริเวณตั้งแต่ หนึ่งร้อย เมตร ถึง สอง กิโลเมตร เช่น ระบบเครือข่ายภายในบริเวณเดียวกัน ส่วนประกอบของเครือข่ายในที่นี้ขอกล่าวถึงส่วนประกอบพื้นฐานคอมพิวเตอร์ท้องถิ่นเป็นสำคัญ ซึ่งเครือข่ายจำเป็นต้องมีส่วนประกอบหลายส่วนด้วยกัน เพื่อทำให้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆบนเครือข่ายสามารถสื่อสารเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้ โดยมีโดยส่วนประกอบพื้นฐานของเครือข่ายท้องถิ่นประกอบไปด้วย หนึ่ง ศูนย์เครือเครื่องศูนย์บริการข้อมูล สอง ลูกเครือเครื่องลูกข่ายหรือสถานี สาม การ์ดเครือข่าย สี่ สายเคเบิลที่ใช้บนเครือข่าย ห้า ฮับและสวิตช์ หก ระบบปฏิบัติการเครือเครื่องเครือข่าย เครื่องศูนย์บริการข้อมูล เครื่องศูนย์บริการข้อมูลโดยมักจะเรียกว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่บริบริการทรัพยากรให้กับเครื่องลูกข่ายบนเครือข่าย เช่น บริการไฟล์ บริการงานพิมพ์ เป็นต้น เครื่องเซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ระดับแพลตฟอร์มมินิคอมพิวเตอร์ หรือไมโครคอมพิวเตอร์ก็ได้ โดยคอมพิวเตอร์ที่ออกมาออกแบบมาเพื่อใช้งานเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มักจะมีสมรรถนะสูง รวมถึงถูกออกแบบเพื่อให้รองรับทนทานความผิดพลาด เนื่องจากต้องทำงานหนักหรือต้องรองรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้น เครื่องเซิร์ฟเวอร์จึงมีราคาสูงมาเทียบกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทั่วๆไป สำหรับเครือข่ายท้องถิ่นยังสามารถติดตั้งเครือข่ายในรูปแบบของ หนึ่ง เครือข่ายแบบ ไคลเอนต์เซิร์ฟเวอร์ หมายถึง เครือข่ายที่มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไว้คอยบริการให้ลูกเครือข่าย หรือเรียกว่าเครือข่ายแบบไคลเอนต์เซิร์ฟเวอร์ โดยเซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็นเซิร์ฟเอ้ยอาจเป็นเซิร์ฟเวอร์ เมลเซิร์ฟเวอร์ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ หรือพรีเซิร์ฟเวอร์ เป็นต้น เป็นเครือเป็นเครือข่ายประเภทนี้อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัวที่ทำหลาย ๆ หน้าที่บนเครื่องเดียว หรืออาจจะมีหลาย ๆ เซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่เฉพาะก็ได้ ซึ่งแล้วแต่ขนาดของเครือข่ายหรือความต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายเป็นลำเอ้ยเป็นสำคัญ ลูกเครือข่ายสถานีเครือข่าย เครือเครื่องลูกเครือข่าย คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อระบบเครือข่าย ซึ่งอาจจะเรียกว่า เวิร์กสเตชันก็ได้ โดยมักจะเป็นเครื่องของผู้ใช้งานทั่วไปสำหรับติดต่อขอใช้บริการเซิร์ฟเวอร์ เครื่องลูกข่ายอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่จำเป็นต้องมีสมรรถนะสูง ซึ่งอาจจะเป็นเครือข่ายเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ได้ การ์ดเครือข่าย การ์ดเครือข่ายที่ใช้บนแลนหรืออินเทอร์เน็ต มักจะเรียกว่าอินเทอร์เน็ตการ์ด ซึ่งดังกล่าวมีหลายชนิดให้เลือกใช้งานความต้องเหมาะ เอ้ยใช้งานตามความเหมาะสม ไม่ว่าจะอัตราความเร็วกำหนดไว้รองรับการใช้งานที่แตกต่างกัน เช่น สิบ เมก สิบ เมกทับหนึ่งร้อยเมก หรือ หนึ่ง จิก ส่วนคอนเนคเตอร์ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อมีคอนเนคเตอร์แบบต่างๆให้เลือกใช้งาน ซึ่งคอนเนคเตอร์แบบ อาร์ เจ สี่ห้า จะถือเป็นอินเทอร์เน็ตมาตรฐานเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ในปัจจุบัน ยกเว้นการ์ดเครือข่ายรุ่นเก่าๆที่ยังคงใช้งานอยู่บ้าง เช่น คอนเนคเตอร์แบบ บี เอ็น ซี หรือ เอ ยู ไอ เป็นต้น เครือข่ายระดับเมือง เครือข่ายระดับเมือง เครือข่ายระดับเมืองเป็นอุปกรณ์เอ้ยเป็นกลุ่มของเครือข่ายแลนที่นำมาเชื่อมต่อกันเป็นวงที่ใหญ่ขึ้นภายในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งออกแบบเพื่อใช้งานคุ้มคุ้มครอบคลุมเมืองทั้งเมือง ซึ่งอาจเป็นเครือข่ายเดียวกัน เช่น เครือข่ายเคเบิลทีวี หรืออาจจะเป็นรวมเครือข่ายกันของเครือข่ายแลนหลายๆเครือข่ายเข้าด้วยกัน แมน ย่อมาจาก เมโทรโพลิแทน เอเรียเน็ตเวิร์ก คือเครือข่ายระดับเมือง ซึ่งเป็นเครือข่ายที่มักเชื่อมโยงกันเฉพาะในเขตเมืองเดียวกันหรือหลายเขตเมืองที่อยู่ใกล้กัน ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร ระบบเครือข่ายแมน เป็นอุปเป็นกลุ่มของเครือข่ายแลนที่นำมาเชื่อมต่อกันเป็นวงใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นภายในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งออกมา เพื่อใช้งานให้ครอบคลุมเมืองทั้งเมือง ซึ่งอาจเป็นเครือข่ายเดียวกัน เช่น เครือข่ายเคเบิลทีวี อาจจะเป็นการรวมเครือข่ายกันของเครือข่ายแลนหลาย ๆ เครือข่ายเข้าด้วยกัน แวนคืออะไร เครือข่ายบริเวณกว้าง คือเทคโนโลยีเชื่อมต่อสำนักงานของคุณ ศูนย์บริการ เอ้ย ศูนย์ข้อมูล แอปพลิเคชันบนคลาวด์ และพื้นที่เก็บข้อมูลระบบคลาวด์ด้วยกัน เราเรียกว่าเครือข่ายบริเวณกว้าง เนื่องจากเครือข่ายกินพื้นที่มากกว่าอาคารหนึ่งหลังหรือวิทยาเขตขนาดใหญ่ โดยครอบคลุมสถานที่หลายแห่งที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง หรือแม้แต่ทั้งโลก เช่น ธุรกิจที่มีสำนักงานที่หลายประเทศใช้จะใช้แวน เอ้ย ใช้แวนเพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายสำนักงานต่าง ๆ เข้าด้วยกัน วัตถุประสงค์ของการเชื่อมต่อแวนคืออะไร เครือข่ายบริเวณกว้างเป็นกระดูกสันหลังขององค์กรปัจจุบัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรดิจิทัล บริษัทจะใช้แวนเพื่อทำสิ่งต่าง ๆ ต่อไปนี้ได้ สื่อสารด้วย หนึ่ง สื่อสารด้วยเสียงและวิดีโอ สอง แบ่งปันทรัพยากรระหว่างพนักงานกับลูกค้า สาม เข้าถึงพื้นที่เก็บข้อมูลและสำรองข้อมูลระยะไกล สี่ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่ทำงานในระบบคลาวด์ ห้า ใช้งานและโฮมแอปพลิเคชันภายใน นวัตกรรมเทคโนโลยีแวนช่วยองค์กรเข้าถึงข้อมูลได้โดยปลอดภัย รวดเร็ว และไว้ใจได้ แวนมีความสำคัญประสิทธิภาพและต่อเนื่องของธุรกิจ สถาปัตยกรรมของแวนคืออะไร สถาปัตยกรรมของแวนของเครือข่ายบริเวณกว้างตั้งอยู่พื้นฐานของโมเดล Open System Interconnection ที่กำหนดแนวคิดและสร้างมาตรฐานให้กับระบบโทรคมนาคมทั้งหมด โมเดล โอ เอส ไอ จะแสดงภาพเครือข่ายช่วยคอมพิวเตอร์ตามการทำงานของ เอ่อ ทำงานออกเป็นเลเยอร์ เทคโนโลยีเครือข่ายที่แตกต่างกันจะทำงานเลเยอร์ที่ต่างกันไป และเมื่อนำมารวมกันจะทำให้แวนทำงานได้ เราจะแสดงเลเยอร์เหล่านี้ให้คุณเห็นแบบลงล่างและแสดงตัวเพื่อให้คุณคุณเข้าใจ เลเยอร์ที่เจ็ด เลเยอร์เป็นแอปพลิเคชัน เลเยอร์แอปพลิเคชันส่วนใหญ่จะใกล้ชิดกับผู้ใช้งานมากที่สุด และกำหนดวิธีให้ผู้ใช้โต้ตอบกับเครือข่ายประกอบไปด้วยตรรกะของแอปพลิเคชันจะไม่คำนึงถึงการใช้งานของเครือข่าย และเช่น หากคุณมีระบบจองปฏิทินในองค์กร เลเยอร์นี้จะจัดตรรกะการจอง เช่น การส่งคำเชิญและการ แปลงเขตเวลา และอื่นๆ เลเยอร์ที่หก เลเยอร์การนำเสนอ เลเยอร์การนำเสนอจะเตรียมข้อมูลสำหรับส่งผ่านเครือข่าย ตัวอย่างเช่น เลเยอร์นี้จะเพิ่มการเข้ารหัสบางอย่างเพื่อให้คุณอาชญากรไซเบอร์ที่เฝ้าดูแวนของคุณไม่สามารถแฮกข้อมูลการประชุมที่ละเอียดอ่อนของคุณได้ เลเยอร์ห้า เลเยอร์เซสชัน เลเยอร์เซสชันจะเป็นการเชื่อมต่อหรือเซสชันระหว่างแอปพลิเคชันภายในของภายในเครื่องและระยะไกล โดยจะเปิด ปิด หรือสิ้นสุดการเชื่อมต่อระหว่างสองอุปกรณ์ได้ ตัวอย่างเช่น ระบบการจองของคุณอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เว็บของสำนักงานกลาง และคุณกำลังทำงานจากที่บ้าน เลเยอร์เซสชันจะเปิดเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ของคุณและเซิร์ฟเวอร์เว็บหลัก จากรับรองจากความถูกต้องแล้ว การเชื่อมต่อนี้จะเป็นการเชื่อมต่อทางตรรกะ ไม่ใช่การเชื่อมต่อทางกายภาพ เลเยอร์ที่สี่ เลเยอร์การขนส่ง เลเยอร์การขนส่งจะนำฟังก์ชันและขั้นตอนสำหรับการขนส่งข้อมูล จัดประเภท จัดและส่งข้อมูลสำหรับการถ่ายโอน นอกจากนี้ยังอาจบรรจุข้อมูลลงในแพ็กเกจข้อมูลด้วย ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณเข้าชมเว็บไซต์การจอง ก็จะจัดการสื่อสารโดยเรียงเป็นแพ็กเกจคำขอและการตอบกลับ เลเยอร์ที่สาม เลเยอร์เป็นเครือข่าย เลเยอร์เครือข่ายจะจัดวิธีแพ็กเกจข้อมูลเดินทางผ่านเครือข่าย ตัวอย่างเช่น การสร้างกฎสำหรับการกำหนดเส้นทางของแพ็กเกจ การปรับสมดุลเวกโหลด และการสูญเสียแพ็กเกจ เลเยอร์ที่สอง เลเยอร์คือลิงก์ข้อมูล เลเยอร์ลิงก์ข้อมูลมีทำหน้าที่การสร้างสื่อสารและหรือโปรโตคอลในการทำงานเลเยอร์ของกายภาพ ตัวอย่างเช่น เลเยอร์นี้จะตัดสินใจว่าคุณคุณควรเริ่มต้นหรือสิ้นสุดการเชื่อมต่อโดยตรงเมื่อใด การทำงานของเลเยอร์นี้จะส่งแพ็กเกจจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งจนกว่าถึงปลายทาง เลเยอร์ที่หนึ่ง เลเยอร์ทางกายภาพ เลเยอร์การทางกายภาพจะจัดการถ่ายข้อมูลดิบในรูปแบบดิจิทัลสัญญาณออปติคัลหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านสื่อรับข้อมูลเครือข่ายต่างๆ เช่น ใยแก้วนำแสง และเทคโนโลยีไร้สาย